ทุกคนเคยคิดไหมว่าโลกโซเชียลที่ให้ความสนุกกับเรา วันหนึ่ง มันอาจจะกลับมาฆ่าเราได้
ทำไมเธอรับสายช้าจัง ตี๋คิดถึงนะเนี่ย
คิดถึงจริงเปล่า
จริง คิดถึงที่สุดในโลกอะ
แหมทำเป็นพูด เออ เธอดูนี่ดูนี่ วันนี้เขาแต่งตัวน่ารักเปล่า
น่ารักครับ แต่ถ้าเธอไม่ใส่อะไรเลยอะจะน่ารักกว่านี้นะ นะ เธอจะถอดให้เขาดูเองหรือจะให้เขาไปถอดให้ครับ นะครับ คนเก่งของตี๋
อืม ก็ได้
เสร็จแล้วครับ เตรียมขายคลิปได้เลย
จัดไป โอ๊ยเกือบอดกินแล้วเนี่ยเพราะยาเลยตื่นสาย
โอ้ก็มันง่วงอ่ะ
ก็ที่ง่วงอ่ะเพราะว่าโทรกับผู้ชายหรือเปล่าจ๊ะ
แล้วมันจะทำไม ก็คนมันมีแฟน
จ้าได้ทีเอาใหญ่เลยนะ ระวังเขาหลอกกันนะเว้ย
แล้วใครมันจะไปโดนหลอกง่ายเหมือนพี่ดาล่ะ
เฮ้ยไอเด็กนี่เนี่ย
มึงนั่นไงน้องยาดาวทวิตอ่ะ
อุ้ยน้องยา
ทำไมวันนี้ตอนเข้าโรงเรียนอะมีแต่คนมองแปลก คนก็พูดอะไรกันไม่รู้ เออกินข้าวยังอ่ะไปโรงอาหารกันปะ
คือแกยังไม่เห็นคลิปจริงๆหรอ
คลิปอะไรอ่ะ
เอาไปดูเองแล้วกัน เฮ้ยยาแกจะไปไหน ยา
ยาอยู่หรือเปล่า เปิดประตูให้พี่หน่อยสิ ยา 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 ยาทำอะไรอ่ะ ยา ยา
ไม่ปล่อย
ยา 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 แม่ฝากให้เราอยู่ด้วยกันน่ะ แกจะทิ้งพี่ไปเหรอ ฮะ
ขอโทษ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พี่เข้าใจแกนะ เวลาแกไว้ใจใครสักคนหนึ่งมากๆอ่ะ แกไม่นั่งคิดหรอก ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถูกไหม พอมันเกิดเรื่องแบบเนี้ย ทุกคนเขาก็แชร์เอาสนุกอ่ะ โดยที่ไม่ได้สนใจแก ทั้งที่แกเป็นเหยื่อด้วยซ้ำ ที่พี่เตือนแกอ่ะ เพราะโลกโซเชียลมันกว้างมาก ก่อนจะทำอะไรอ่ะ แกต้องคิดให้มันดีๆก่อนนะยา
การแชร์คลิปที่ทำให้คนอื่นเสียหายไม่ใช่เรื่องสนุก เพราะมันสามารถทำร้ายผู้คนและสังคมได้มากกว่าที่เราคิดไว้ซะอีก